One News ตรงไปตรงมา
เนื่องจากเรื่องนี้นะครับเกิดจากอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ยื่นเรื่องให้ตรวจสอบคนในพรรคประชาธิปัตย์ด้วยกันทำให้ถูกมองว่าเกิดจากความขัดแย้งภายในพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่นะครับแต่ว่านายวิลาสจันพิทักษ์ผู้ร้องก็ยืนยันว่าที่ทำไปทำไปเพื่อประโยชน์ของสังคมและที่สำคัญคือนายวิลาสไม่ได้ยื่นเรื่องให้ตรวจสอบการบริหารของกทมเรื่องนี้เพียงเรื่องเดียวแต่ว่ามีหลายเรื่องที่ยื่นให้ตรวจสอบไปก่อนหน้านี้ติดตามความขัดแย้งภายในพรรคประชาธิปัตย์ที่อาจจะกลายเป็นชนวนแตกหักครั้งสำคัญครับ ความคุกรุ่นในพรรคประชาธิปัตย์ที่ก่อตัวมาตั้งแต่ครั้งน้ำท่วมกรุงเทพมหานครเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาวันนี้ชัดเจนเกินกว่าจะบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้อยคำของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่บอกให้คนกรุงหนีน้ำท่วมไปอยู่ดอยเรียบง่ายแต่ว่าร้อนแรงกลายเป็นมรสุมลูกใหญ่ถาโถมเข้าใส่ผู้ว่าราชการจังหวัดและพรรคประชาธิปัตย์ต้นสังกัด บัลลังก์ผู้ว่ากทมที่พรรคประชาธิปัตย์ยึดครองมานานกว่า หก ปีเริ่มสั่นคลอนถึงมีขนาดรายงานว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคต่อสายตรงให้คุณชายหมูเข้าพบเพื่อหารือครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ถูกปฏิเสธเรื่อยมา รอยร้าวที่เริ่มปริแตกหนักถึงขั้นมีข่าวสะพัดออกมาว่าพรรคประชาธิปัตย์สุดจะทนกับพฤติกรรมนี้จึงขับคุณชายหมูพ้นพรรคแต่ในเมื่อมีคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ห้ามเคลื่อนไหวทางการเมืองจึงไม่อาจเปิดประชุมพรรคลงมติในเรื่องนี้ได้ไม่นานประเด็นนี้จึงค่อยๆเงียบหายไป ไม่นานวันต่อมาก็ปรากฏชื่อคนคุ้นเคยในพรรคอย่างวิราชจันพิทักษ์อดีตสสกรุงเทพหลายสมัยออกมาแฉเรื่องโครงการพัฒนาทักษะทางดนตรีโรงเรียนในสังกัดกทมสอบไปในทางทุจริตวิราชยื่นเรื่องให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน กระทั่งกทมจัดซื้อจัดจ้างโครงการประดับตกแต่งไฟเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือ Motif of Life ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า งบประมาณทั้งหมด สามสิบเก้าจุดห้า ล้านบาทวิราชก็ออกมาเดินหน้าให้ตรวจสอบโครงการนี้เข้าไปอีกคำรบ ชาวบ้านร้านตลาดอาจจะไม่คุ้นชื่อวิราชจันพิทักษ์แต่ถ้าบอกว่าเขาเคยเป็นประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรคงไม่แปลกที่เขาออกหน้าในเรื่องเหล่านี้
พูดอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจาก
วิราชไม่ตอบรับหรือปฏิเสธเมื่อหลายคนพูดว่าปมเหตุเหล่านี้เกิดจากความขัดแย้งภายในพรรคประชาธิปัตย์แต่ถือว่าการตรวจสอบครั้งนี้ผลประโยชน์เกิดขึ้นกับสังคม ขณะนี้ทีมกฎหมายกทมกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อฟ้องกลับวิลาศกับพวก
เมื่อเช้าก็มีการประชุมสภานัดพิเศษ ในส่วนนี้
ที่กล่าวหาทีมบริหารกทมว่าส่อไปในทางทุจริตซึ่งตัวเขาก็ไม่ได้หวั่นวิตกโดยให้เหตุผลว่าสิ่งที่พูดเกิดขึ้นภายใต้ข้อเท็จจริงเป็นอีกครั้งที่ประชาธิปัตย์มีท่าทีเหมือนโยนหินถามทางเพื่อเปิดทางไปสู่การประชุมพรรคการเมืองลงมติขับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์พ้นพรรคน่าสนใจยิ่งว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรแต่เชื่อใจได้ว่าคงยากเกินสมานแผล
ก็เป็น จริงๆแล้ว
One News ตรงไปตรงมา